ค่ะวันนี้พาคนสวยมาดูต้นดอกคูณสวีเดนค่ะ เลยพานางมาเลาะนะคะ ทุกคนค่ะปูนกันเลยค่ะ เบิ้งพี่น้องค่ะโอ้ยสะออนนะคะเหลืองอาราม งามตามากเลยค่ะ ที่ดีเลยค่ะพี่น้องโอ้ยสะออนค่ะสะออนเนี่ย ความงามของดอกไม้ธรรมชาตินะคะ เป็นพวงๆลงมาเลยค่ะเนี่ย บ้านเฮามันก็จะเป็นดอกเนี่ยดอกใหญ่ๆเนี่ยนะคะเนาะ ตัวนี้มันก็จะเป็นดอก เล็กๆเล็กๆลงมาเลยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจังหน่อยมันก็จะร่วงโรยเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะผึ้งน้อยก็ตอมดมนะคะโอ้ยน้ำมงน้ำบาดไหนคนสวยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ค่ะ มุนเลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยคนสะออนนี่หลีไหนลูกสาวมาอยู่ไหนคะ ไม่เจอคนสวยอยู่ไหนคะเราไปดอกไม้แล้วค่ะอุ้ยชุดกับ ดอกไม้สวยเหมือนกันเลยค่ะไหนสวัสดีสิคะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยวันนี้มาดูดอกอะไรคะลูก
ดอกสีเหลือง
ดอกสีเหลืองไม่รู้จักว่าดอกอะไรค่ะดอกคูณค่ะมา มาเรียกว่าดอกคูณนะคะ ไหนยิ้มสวยๆเลยคะ <laughs> กับดอกไม้ใส่กันเส้นไหนสวย ไหนคาดบนหัวสิคะวางบนหัวหนูสิ อุ้ยเป็นเจ้าหญิงน้อยแห่งเมืองดอกไม้สีเหลืองค่ะ
โอเค ไม่ไม่เข้ามาหาผม
อะค่ะ
ผม
<laughs> เป็นสาวแล้วค่ะทุกคนค่ะลูกสาวดิฉัน น้องผึ้งก็สนุกสนานตอมตมดอกไม้เลยค่ะบน ผึ้งหลายหลายค่ะต้นนี้เต็มเลย ทั้งต้น ต้นแค่นี้นะคะแต่ว่าต้นงามแห้ง ทุกคนค่ะมาดูความสวยงามของดอกคูณสวีเดนอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยสะออนนะคะ เหลืองอร่ามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ
เหลืองเอามามาเลย
อุ๊ย มาตามติดชีวิตน้องน้ำผึ้งค่ะ น้องผึ้งน้อยสะสม น้ำผึ้งน้ำหวานนะคะช่วงนี้โอ้ยตัวอ้วนตัวโตทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อนี้ค่ะต้นแค่นี้เนาะ ถ่ายต้นเดียวไปก่อนค่ะเพื่อว่าได้เป็น วิดีโอ ไว้คนได้ดู นี่ค่ะต้นทั้งต้นเนี่ย ดอกง่ายไม่ลีค่ะพี่น้องค่ะเอาไปถ่ายให้เบิ้งนะคะเพราะว่า คลิปวิดีโอเราไม่มีแล้วก็เอาคลิปนี้แหละค่ะธรรมชาติ สวยงามของ ป่านะคะ อุ้ยต้นนี้กำลังจะขึ้นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะกำลังมีอีก เบิ่งเลยค่ะสะออนนี่ดีเด้อพี่น้องค่ะก็สิอยู่กับดอกไม้นี่นะคะ
ไม่ก็ไปเล่น ทำไมไม่ไปเล่น ทำไมคุณไปเล่น
ไปเลยค่ะลูกมามาสะออนความสวยงามของดอกไม้อยู่ โอ้ยเป็นพวงๆเฉาะๆเบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ ทุกหย่อยลงมานี่แบบว่าเป็นพวงเป็นพวงเป็นพวงไปเลยค่ะ เนาะเต็มทุกช่อเลยค่ะดอกอ่ะ เพราะมีว่าบ่เต็มนะคะเบิ่ง เบิ่งเลยค่ะ ต้นเดียว ไปถ่ายได้รอบเลยค่ะ คลิปนี้ก็บ่เป็นอย่างไรค่ะทุกคนค่ะพามาชมต้นดอกคูณสวีเดนค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะคลิปหน้าว่ากันใหม่คลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย